สวัสดีครับ ผมชื่อนพดาช่วยขุน ตำแหน่ง Blue Diamond ของบริษัท THEiBOSS ครับผม ก่อนหน้านี้ผมมีอาชีพเป็นวิศวกรโยธา ตัดสินใจเข้ามาศึกษาในเรื่องของธุรกิจเครือข่าย ก็ทำมาหลายหลายบริษัท ก็ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง แต่วันนี้ตัดสินใจเข้ามาสู่บริษัท THEiBOSS ด้วยมีองค์ประกอบของบริษัทที่ชัดเจนที่สุด และพิจารณาดูแล้วว่ามันสามารถนำพาผู้คนไปสู่ทางรอดสู่ความสำเร็จได้อย่างไม่ยากครับผม เพราะผมมองเห็นว่าชีวิตที่มันออกแบบเองได้ โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับการจำกัดของเวลา เช่น เวลาตื่น เวลาไปเที่ยว เวลาพักผ่อน เราไม่ต้องโดนขีดจำกัดของเวลา และมันไลฟ์สไตล์ของชีวิต สามารถไปต่างประเทศกินเที่ยวที่ที่กินที่เที่ยวที่ทำงานที่เดียวกัน อย่างเงี้ยผมชอบมากครับ รู้จัก THEiBOSS ได้อย่างไรเป็นคำถามที่ขอขอบคุณมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้แนะนำผมก็คือท่าน เอ็ม ดี เอกวรวีนะครับที่สามารถคุยด้วยข้อมูลทำให้ผมได้มารู้จัก THEiBOSS แบบ เกิดความศรัทธาและก็เชื่อมีพลังในการส่งต่อให้ผู้คนด้วยความมั่นใจขอขอบคุณท่าน เอ็ม ดี ด้วยครับ ถามว่า THEiBOSS ดีอย่างไร อันดับแรกเลยที่เราเหนือกว่าการทำธุรกิจที่ผ่านมาคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเอง การที่เรามีโรงงานเป็นของตัวเองหนึ่งสินค้าคงเส้นคงวา มีคุณภาพสองสินค้าไม่ขาดตลาดแน่นอน เมื่อสินค้านั้นขายดี และที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถพัฒนาสินค้าให้ดีดีๆยิ่งขึ้นไป แผนธุรกิจที่นี่ผมบอกได้เลยว่าตั้งแต่ทำธุรกิจเครือข่ายมา แผนที่นี่เป็นแผนที่จับต้องได้จริง วันนี้แผนของ THEiBOSS ท่านสามารถที่จะรอดวันนี้แล้วไปสู่รายเดือนรายรายเดือนรายปี มันรองรับด้วยการจับต้องได้เป็นรายวัน จากการที่เราสามารถออกไปทำงานแบบเดิมๆแต่ผลลัพธ์มันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราสามารถหยิบจับส่วนต่างค่าน้ำมันรถหรือส่วนต่างที่เราออกเงินสดให้กับบริษัท ที่ผ่านมาที่เราล้มเหลวเกิดจากเราลงทุนก่อนให้บริษัทหมายถึงเราเดินทางไปสามสิบกิโลห้าสิบกิโลผมเลยตั้งคำถามว่าเราได้อะไรกลับมาบ้านครับที่ผ่านมาเราได้ พี วี ครับเราได้ พี วี กลับมาบ้านพอได้ พี วี กลับมาบ้านแล้วเราเอา พี วี นั้นไปแจงสมัครให้กับมาสมาชิกใหม่ user ใหม่แล้วเรารอรับเงินใช่ไหมครับเจ็ดวันสิบวันแต่วันนี้ THEiBOSS ครับสามารถทำให้ท่านมีรายได้จากส่วนต่างของราคาเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือที่ผ่านมาเราเป็นสมาชิกเราไปชวนคนมาในราคาสมาชิกแสดงว่าเงินสดที่เราออกไป ทุกๆวันทุกๆครั้งในการเดินทางแต่เราได้ พี วี กลับมาบ้านทำให้เราไม่สามารถมีสายป่านยาวพอที่จะทำธุรกิจได้ต่อไปเพราะเราหมดเงินสำรองเพราะเราได้ พี วี มาเป็นอาหารเราออกเงินสดนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าเหนือชั้นจริงๆสำหรับบริษัท THEiBOSS ที่ออกแบบแผนการตลาดมาทำให้เราหยิบต้องรายวันจากเงินสดได้จริงๆครับผมวันนี้ผมก็บอกเลยว่า ในความเป็น global ในความเป็นอินเตอร์เนี่ยเราไม่น้อยหน้าบริษัทใดด้วยท่านประธานนะครับปารดาจาขอบหรือท่าน President คริสจาขอบของเราเนี่ยมีโปรไฟล์ in international อยู่แล้วนะครับในเรื่องของประเทศออสเตรเลียวันนี้บริษัท THEiBOSS เรามีนะครับเรามีออฟฟิศอยู่ที่เมืองเพิร์ธออสเตรเลียนะครับเรามี เปิดสำนักงานอยู่ที่กัมพูชานะครับนี่หมายถึงว่าเราไปต่างประเทศแล้วทั้งที่บริษัทยังไม่ grand opening เลยนี่คือความยิ่งใหญ่ของบริษัท THEiBOSS และบวกกับวิสัยทัศน์ท่านประธานที่จับต้องได้จริงด้วยนโยบายและการออกแบบบริษัทมีวัตถุประสงค์ที่ง่ายมากเลยคือเพื่อที่จะต้องการให้ผู้คนที่เข้ามาเนี่ยมีอาชีพและฝากชีวิตไว้ได้และเป็นทางรอดของชีวิตนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นเจตนา ที่นี่นะครับเรามีสิ่งที่ยอมรับว่าเมื่อเรามีความสำเร็จผู้นำทุกท่านก็อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าเที่ยวท่องเที่ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นที่จะรองรับนะครับที่ผ่านมาเราไปเที่ยวพัทยาล่องเรือยอชต์และทริปที่จะรองรับสมาชิกนะครับวันนี้ก็คือทริปท่องเที่ยวออสเตรเลียครับเมื่อมีความสำเร็จเราก็ต้องไปพักผ่อนกันใช่ไหมครับวันนี้เรามีเงินเรามีสตังค์เราก็สามารถเที่ยวได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราได้เที่ยวฟรีนะครับสนุกสนานสมบูรณ์แบบทุกรูปแบบที่บริษัทจัดให้เนี่ยโดยไม่ต้องเสียตังค์ผมว่าไอ้นี่แหละครับน่าสนใจใช่ไหมครับ ครับผมอันนี้ ผมในฐานะของผู้ร่วมก่อตั้ง The Winner Team นะครับ The Winner Team ของเราเนี่ยมีสโลแกนง่ายๆครับร่วมกันคิด ร่วมกันทำร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันสำเร็จทีมชนะเราชนะคือเราใช้พลังทีมในการขับเคลื่อนแล้วเราไปผูกติดกับบริษัท THEiBOSS วันนี้ทุกๆท่านก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกับ The Winner Team โดยที่เรามีการส่งต่อถึงระบบที่จะช่วยให้ทุกท่านได้สำเร็จโดยการที่เราจะลงมือไปช่วยภาคสนามท่านโดยการทำ house meeting ทุกๆทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอที่มีการ เรียกร้องมาให้มีการทำ house meeting นะครับวันนี้งานพื้นฐานผมเชื่อว่างานพื้นฐานที่เราทำมันจะทำให้เราเติบโตได้จากงานพื้นฐานแน่นอนโดยการ ส่งความรู้ให้รู้จัก THEiBOSS รู้จักรู้จริงครับผม อยากจะเชิญชวนคนที่ยังไม่ทราบว่า THEiBOSS คืออะไรวันนี้นะครับบริษัท THEiBOSS ที่ผมขอ ย้ำเลยว่าสิ่งที่บริษัท THEiBOSS มีเรามีโรงงานผลิตที่บอกว่า ไปมาแล้วครับยี่สิบกว่าประเทศโรงงานของเรามีสินค้าที่นำออกไปแล้วยี่สิบกว่าประเทศวันนั้นในเรื่องคุณภาพสินค้าเนี่ยผมบอกเลยได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยครับด้วยคุณภาพของสินค้าที่สามารถบอกได้เลยว่ายืนยันจากหลายๆค่ายนะครับหลายๆค่ายที่มาให้โรงงานรัชดาอินเตอร์ซึ่งโรงงานของ THEiBOSS ของเราเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่อยากชวน พรรคพวกเพื่อนพี่น้องที่ได้ฟังผมอยู่นะครับขอให้ท่านมาจับมือกันแล้วไปสู่ทางรอดด้วยกันครับผม